สวัสดีครับ พาเข้ามาเดินในแปลงนะครับถือแก้วกาแฟมาด้วยนะครับทานหมดแล้ว ก็ เดินในแปลงนะครับพามาดูหน่อไผ่นะครับผมกอไผ่ เก้าดาวที่ผมใส่ปุ๋ยไปนะครับผม ก็คือเป็นการใส่ปุ๋ยทดลองใส่ปุ๋ยนะครับผม ในแปลงใหญ่ในช่วงที่ไผ่กำลังมีหน่อนะครับผม ซึ่งปกติคนอื่นเขาไม่ทำกันนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นผม มีค่าใช้จ่ายเยอะอะไรเยอะมากมายนะครับเคลียร์ค่าไฟที่ค้างมา 2-3 เดือนเดือนละ 4,000 กว่าบาท นะครับผมก็เลยไม่มีสตางค์พอที่จะซื้อปุ๋ยมาใส่พอดีได้ปุ๋ยมาช่วงนี้ก็ เลยมาใส่ในช่วงที่ เขามีหน่อมาแล้วนะครับ ก็ทีนี้จากการทดสอบทดลองมาในกล้าถุงบ้างใน ปีแรกๆของการปลูกก็จะมีถ้าใส่ ปุ๋ยในช่วงที่เขามีหน่อส่วนมากหน่อเขาจะเสียหายนะครับผม เพราะว่า มันจะมีผลกระทบนะครับผมก็คือความเค็มจากปุ๋ยอะไรหลายๆอย่างนะครับผมทีนี้ก็เลย ได้ทดสอบทดลองมาตลอดระยะเวลา3ปีก็จะรู้ปริมาณที่สามารถใช้ได้นะครับผม ก็แปลงนี้ ประมาณ50กอนะครับผมปลูกไว้ประมาณ50กอเฉพาะตรงนี้นะครับผมที่มีอายุ3ปีนะครับ ปลูกตามปริมาณกล้าของเราเองที่เรามีนะครับผม เพราะตรงจุดนี้ก็คือ50กอที่ทดลองปลูกเก้าดาวอย่างเดียวนะครับผมรวมๆ4สายพันธุ์นะครับ ก็ปรากฏว่า ก็ใบไผ่ก็เขียวขึ้นมานะครับผม ลำในกอก็จะเขียวนะครับผม สังเกตดูหน่อก็จะไม่มีเสียหายนะครับ ก็หน่อใหม่ก็ยังขึ้นมานะครับผมยังมีหน่อใหม่ขึ้นมาเนาะอยู่นะครับ ทั้งเก้าดาว ตัวนี้จน2สีนะครับผม ก็ตัวนี้หนามน้อยนะครับผมแล้วก็จะมีแสงจันทร์อยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็โคลัมเบีย ทุกตัวก็จะเริ่มปรับสภาพแล้วก็มีความเขียวขึ้นมาแสดงว่ารากใหม่เดินแล้วนะครับผม แล้วก็สามารถดูดสารอาหารได้นะครับผม เนี่ยครับ ก็เดี๋ยว วันนี้นะครับผมพอช่วงนี้ฝนเริ่มทิ้งช่วงนะครับผม ก็หลังจากให้ปุ๋ยก็จะมี ฝนตกหนักมา ประมาณเจอฝนตกหนัก2ครั้งนะครับผม แต่ก็ไม่หนักถึงขนาดน้ำไหลนะครับผมก็โอเคพอซึมปุ๋ยกระจายตัวได้ดีนะครับผมแต่วันนี้ก็คือดินยังชื้นอยู่แล้วก็มีฝนตก ปรอยๆมาเมื่อคืนนี้เมื่อตอนเย็นแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับผม ก็ตั้งใจว่าจะ เติมปุ๋ยให้เขานะครับผมเพราะรากเขาเริ่มเดินแล้วนะครับสามารถดึงดูดปุ๋ยได้นะครับผมแล้วก็มีการปรับตัว ให้รับกับการ ใส่ปุ๋ยได้แล้วนะครับผม ก็จะใส่อีก25กิโลนะครับผมในแปลงนี้ ที่ผมต้องใช้ปุ๋ยเคมีเพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยคอกหาไม่ได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งทุนไม่พอที่จะซื้อปุ๋ยคอกนะครับ แล้วการใส่ปุ๋ยคอกนี้ก็ต้องใช้ปริมาณใช้คนมา ช่วยนะครับผมในการยกในการแบกเพราะ ด้วยการเป็น ถือว่าเป็นผู้สูงวัยนะครับผมเพราะทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กนะครับ ครับผมช่วยคุณพ่อคุณแม่ตัดไม้เผาถ่านแบกไม้มาตั้งแต่อยู่ป.2 ป.3 แล้วนะครับผม ก็เลยพอทุกวันนี้ก็จะปวดหลังมีโรคประจำตัวคือปวดหลังนะครับผม ถึง ถ้าใครถามว่าทำไมอยู่คนเดียวครับผมก็คือสมรรถภาพไม่ไหวแล้วนะครับผมไม่สามารถมีครอบครัวแบบเหมือนปกติได้แล้วนะครับผม ไม่มีแรงส่งการบ้านแล้วครับ <laughs> ก็ให้ดูนะครับผม ก็อันนี้จะเห็นว่ามีหน่อใหม่ขึ้นมาไม่เสียหายแต่อย่างใดนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นตัวที่ปลูกซ่อมนะครับเอามาปลูกซ่อมนะครับ ก็จะโตช้ากว่าเพื่อนนะครับ ก็หน่อไม่เสียหายแล้วก็มีความเขียวขึ้นมา สดๆอย่างนี้นะครับแสดงว่าเขาดูดปุ๋ยได้แล้วก็ เจริญได้ดีนะครับสังเกตดูดิน ดินก็จะมีสีอย่างนี้แสดงว่าปุ๋ยเดินนะครับผมรากใหม่ ก็เจริญนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เติมสูตร 15 15 เข้าไปนะครับผม ก็ได้ปุ๋ยสูตรเสมอมาด้วยนะครับก็ที่แรกก็จะมิกทีเดียวนะครับแต่ว่า เรายังไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวมันจะทำให้หน่อเสียหายไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าต้องปรับสภาพก่อนครับ ให้รากเขาเดินแล้วก็ค่อยหว่านปุ๋ยเฉพาะใน ร่องกลางแบบนี้นะครับผมร่องกลางแบบนี้ กลางร่องแบบนี้นะครับไม่ไปใกล้โคนกอนะครับอีกสัก25กิโลเพื่อบำรุงแปลงนี้นะครับผมก็คาดหวังว่าปีหน้าก็จะมีลำใหญ่แล้วก็จะได้สางกอสักทีนะครับผม ก็ใครอยากได้กิ่งไปทำพันธุ์ ลำเล็กไป กลบเพื่อให้เป็น ให้แตกแขนงให้แตก หน่อใหม่ไว้ทำกล้าพันธุ์ก็แจ้งความประสงค์มาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดเยอะๆแล้วก็ชั่งกิโลขาย <laughs> ราคาถูกๆเลยครับสามารถเอาไปกลบเอาไปทำพันธุ์ได้หรือใครมีรถก็มาขนมาตัดมาสางกอเอาได้นะครับผม ก็มาคุยรายละเอียดกันนะครับผมไม่ขายแพงหรอกครับท่านสามารถไปขยายพันธุ์ปลูกเองได้หลายสิบไร่เลยนะครับผมเฉพาะตรงนี้50กอเนี่ยถ้าสางกอนะครับ จะมีรวมทุกสายพันธุ์เลยนะครับผม มันจะเลือกเอาพันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็จะได้ลดปริมาณการจ้างแรงงานที่จะมา สางกอเหมือนกันนะครับผมถ้าท่าน อยากจะได้ กิ่งหรือดาลำไปทำกล้าก็ มาคุยกันได้นะครับผม ยินดีครับ ก็พามาชมไผ่ ยามเช้าๆนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะเติมปุ๋ยนะครับผมเพราะดินยังเปียกอยู่เพราะว่าไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้ก็ถ้าฝนทิ้งช่วงอย่างน้อยก็ได้ปุ๋ยละลายไปก่อนนะครับผม แต่ช่วงฝนตกหนักๆมากๆก็ให้ปุ๋ยไม่ได้นะครับเพราะว่าจะถูกไหลไปหมดนะครับ เหมือนปีที่ผ่านมานะครับผม ก็คือปุ๋ยที่ใส่เข้าไปนี่ ทั้งปุ๋ยคอกทั้งอะไรนี่คือตกหนักชนิดที่ว่าแปลงนี้อยู่ในที่สูงนะครับผม แปลงนี้จะอยู่ในที่สูงมากๆยังน้ำแบบ ครึ่งแข้งนะครับผมคือตกแบบทั้งวันทั้งคืนแบบตกตลอดเวลานะครับผมทำให้น้ำมันมีปริมาณสะสมเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะไหลทั้งชะทั้งปุ๋ยทั้งอะไรออกไปนะครับผม ขนาดกระสอบปุ๋ยยังที่เป็นกระสอบเปล่าก็ยังไหลไปได้เลยนะครับน้ำเยอะขนาดนั้นเลยนะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นทางผ่านของน้ำไหลลงแม่น้ำเหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นโคลัมเบียนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสองสีครับ อีกฝั่งถนน ฝั่งทางนะครับตรงนี้ทางลงที่ผมเตรียมไว้นะครับที่ว่า ทำเป็นทางลงไปแม่น้ำชีนะครับผมก็ฝันไว้นะครับว่า จะทำแพในแม่น้ำหลังจากที่อ่างเก็บน้ำเสร็จนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น น้ำน้อยอย่างเดียวนะครับผม ฝั่งหนึ่ง น้ำน้อยจะปลูกที่หลังแต่โตดีกว่านะครับผม โอเคครับจบคลิปครับผมขอบคุณมากครับ